โอ้มันติด ติด
อ่าติดแล้ว มันติดแล้ว
นี่อ่ะ นี่เหมือนเนี้ย
Where is the gold leaf on your hand?
เนี่ย ไหนก็รีบ
Oh, beautiful. ไหนไหนโชว์ดิ gold leaf on your hand. โอ้โหโอ้โห
อ่ะ
ไป
ขอกลับก่อน อันนี้ก่อนนะ
มาพี่กัน stay with mommy.
มา เออ
หันหน้ามาจิ อ่า เดี๋ยวจะได้ถ่ายกับหลวงพ่อ อ่ายืนจิ โอเค good good ไป
โอ้ถ่ายปะ
ฮะ
โอ้ถ่าย
อ่ะถือ มันวิดีโอ อ่ะ เออ ถอดเลยไม่ต้องกดอะไรอ่ะเออถอดอยู่
โอเคหนึ่งสองสาม
ทำไมดิ
ไม่ต้องกดอะไรฮะ
กดอ่ะอ่ะ
อ่า
เออ ไหนไหนอีกตัวดิ
อ่ะ แบตเตอรี่โล
โอเค